สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้นะครับเดินทางมาจากจังหวัดเลยแล้วนะครับ ก็มาส่งมอบคันที่สองนะครับ กับพี่ว่าทีมงานเรานะครับพี่วัฒนยศนะครับ แล้วก็หจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์สองพันสิบเก้านี่นะครับ
วันนี้ก็เหนื่อยมากครับ หมดไปกลมนึง
นี่นะครับ
คันนี้สวยๆครับ โอ้โฟวิน คันนี้ผมบอกเลยว่าเอาไปแล้ว ลูกค้านี่บอกว่า คุ้มแน่นอนในเรื่องสภาพเครื่องยนต์เราทดลองขับมาจะกี่กิโลจากมหาสารคามถึงสุโขทัย
เอ่อตอนนี้ประมาณห้าร้อยกว่ากิโลหรือสองร้อยกว่ากิโลครับหกร้อยเจ็ดร้อยกิโล
อ่ะน้ำมัน เหลือเฟือเหลือ นะครับ ผมเติมมา สองพัน บาทนะครับ แต่เหลือแน่นอน และประหยัดเครื่อง สามพัน นะครับ
นะครับอันนี้สีน้ำเงินเป็นรถมือเดียว
อันนี้ก็ มือเดียวป้ายแดง
นะครับ
รถเพื่อนผมเอง นะครับเพื่อนกัน
อ่า
ที่จริงก็จะเอาไปใช้นะครับอ่าแต่ลูกค้าก็อ้อนวอนอ๋ออยากได้อยากได้ก็ ไม่อยากขายนะอันจริงๆ
ลูกค้าอยู่ไกลด้วย ลูกค้าอยู่อุ้มผางนะครับจังหวัดตาก
จังหวัดตากไม่อยากขายจริงรถหน้าตาเดิมฝากระโปรงเดิมหลังคาเดิมสีสวย คือมันสวยอ่ะเอาง่ายๆครับคันนี้ผมบอกหลายๆคนก็อยากได้แต่ เอาที่คนติดต่อเนาะคนที่โทรตื้อโทรอยากได้จริงๆนะครับถ้าถ้าแบบคุยแบบส่งรูปให้หน่อยไอ้นู่นนี่นั่นเราจะไม่ค่อยได้ตอบใช่ไหม
ครับ ไม่ได้ตอบครับ
เราจะไม่โทรนะครับเน้นโทรนะครับเบอร์โทรนี่นิพนธ์เนี่ยเบอร์เบอร์ไว้อยู่แล้วนะครับ
นะครับลงไว้ทุกครั้งอยู่แล้วครับว่าเบอร์โทร
เออ
นะครับ
ดังนั้นเวลาน่าจะได้รถจริงๆครับขอร้องนะครับโทรแล้วส่งรูปไปเนี่ยจะส่วนตัวนะครับถ้าลงลงโพสต์สังเกตเราจะไม่ไม่ลงโพสต์นะครับเพราะว่าอะไร
มิจฉาชีพเอาไปหมด
เออสถานที่เอาไปหมดฝากพาลูกค้าดู
สมมุติว่าถ้าโฟวินอย่างเงี้ยมิจฉาชีพเอาไปลงแปดเก้าหมื่นแน่นอน
เออ
อ่า
แล้วก็เสร็จโจรอีก
ครับ อันนี้เป็น Toyota วีโก้ โฟ วิน นะครับ สี่คูณสี่ นะครับวันนี้ยางใหม่สี่เส้นนะครับรายละเอียดต่างๆคันนี้ก็จะไปที่ อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับตอนนี้เราพักอยู่ที่พิษณุโลกนะครับกำลังจะเดินทางขึ้นไปต่อครับคันนี้ลูกค้าว่าสวยไหมครับคันนี้นะครับกับราคาที่ว่าคุ้มค่าไหม สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หน้าตาเดิมนะครับนี่เลยนะครับสีสันอะไรต่างๆสวยงามเลยนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับภายนงภายในแบบทำให้สวยเลยนะครับแล้วก็ รายละเอียดต่างๆนี่เลยนะครับเห็นไหม เบาะหนังพวงมาลัยตัวนี้มันเป็นสามก้านมันขับไม่ดีโฟวินต้องขับสี่ก้านเราก็เลยซื้อตัวนี้มาใส่ให้นะครับจอนะครับก็ใส่ใหม่นะครับรายละเอียดเบาะหุ้มหนังให้ใหม่นะครับตัวนี้โอ้ตัวนี้ลูกค้า น้องชายที่อยู่อุ้มผางได้ไปถือว่าคุ้มเลยนะครับคุ้มมากๆเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราขายราคาถูกไหมนะครับแต่ที่เราอาจจะขายผิดราคานะว่าโฟวินแถวนี้ไม่ได้รู้ว่าเขาขายกันเท่าไหร่นะครับแต่คันนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ ไปสวัสดีลูกค้ากันอยู่ที่นะครับนัดเจอกันที่โรบินสันนะครับ เทศบาลนคร แม่สอดนะครับเดี๋ยวออกเดินทางกันเลยครับคราวนี้นะครับกับ Toyota Vigo คันนี้ครับนี่นะครับเราก็มาถึงที่จังหวัดตากแล้วนะครับตอนนี้ถึงที่ตากนะครับ ก็จะขึ้นเขานะครับไปที่อำเภอแม่สอดต่อเลยครับก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่มาส่งลูกค้าอยู่บนอำเภอแม่สอดนะครับลูกค้าอยู่อำเภออุ้มผางนะครับนัดเจอกันที่อำเภอแม่สอดนะครับเพราะว่า ผมก็เดินทางมาจากมหาสารคามก็ค่อนข้างที่จะไกลเหมือนกันนะครับก็พาคาครึ่งนะครับ ลูกค้ามาจากอุ้มผางนะครับพี่ว่าถ้าเกิดอุ้มผางนี่คงสองวันนะครับ ผมไปถึง <laughs> มันก็ไกลครับอันนี้นะครับโดยที่ ขึ้นดอยแม่สอดนะครับอำเภอแม่สอดนะครับ จังหวัดตากนะครับ นี่เลยหกสิบสี่กิโลครับนะครับ ถนนนะครับสวยจริง ๆ เลยนะครับ อืมครับไม่เคยมาเลยอำเภอแม่สอดเนี่ย ถนนก็ดีครับค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ถนนดีเลยนะครับ ขับสบายครับถึงแล้วอำเภอแม่สอดนะครับนี่เลยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ จัดส่งทั่วประเทศไทยครับไปเลย นี่นะครับเส้นทางไปอุ้มผางนะครับ เดี๋ยวไปหาลูกค้าสวัสดีกันเลยครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์แล้ว
ออกจากวงเวียนไปสู่ถนนหมาย
ครับสวัสดีลูกค้านะครับ นี่นะครับน้องชายนะครับ มาส่งรถฟรีที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ระยะทางการเดินทางมา สอง วันนะครับ นอนอยู่ที่พิษณุโลกหนึ่งคืนนะครับ แล้วเอ้ยสุโขทัยแล้วก็เดินทางตอนเช้ามาก็ส่งคันนี้โฟวินนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ เราก็ส่งมอบให้ลูกค้านะครับ โดยที่ไม่ได้โอนมัดจำไม่ได้โอนจอง ลูกค้าเห็นรถแล้วเป็นไงบ้าง
เห็นรถแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับแต่ถ้าไม่ใช่พี่ออโต้คาร์ก็
ไม่กล้า
ยัง ยังไม่ได้เป็นเจ้าของวิโก้ครับ
นะครับคันนี้นะครับพี่โก้
แต่แต่คือว่าพี่นิพนธ์ออโต้คาร์นี่ขายรถราคาถูกครับ
นี่นะครับเดี๋ยวยังไง
ครับ
อีกสักหน่อยเดี๋ยวพี่ธนยศมามอบของที่ระลึกให้นะครับก็จะมีถังปลาร้าแล้วก็เสื้อนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามอบของให้นะครับ อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาเจอกันกับพี่ธนยศนะครับแป๊บหนึ่งกำลังเดินทางมาถึงครับ เดี๋ยวนะครับผมก็อนุญาตนะครับนี่นะ นี่นะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ ก็พาลูกค้านะครับ อยู่ที่อำเภอแม่สอดนะครับ จังหวัดตากนี่คือน้องชายนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ จอดถึงที่นะครับ นี่ก็คือเพื่อนที่พามานะครับ เป็นยังไงบ้างเจอรถ อันนี้ส่งจริงไหมอ่ายืนคุยกันเลยเอาเอาผมขอสัมภาษณ์นิดนึง
ก็ ครับ
ครับ
เราส่งมอบรถเนี่ย ส่งจริงไหมครับเนี่ย
สมจริงครับแล้วก็น่าเชื่อถือเลย
ไม่ได้มัดจำ
เพราะครับ
แล้วก็รถตรงตามที่บอกไหมว่ามีตำหนิตรงไหนตรงไหน
ครับ
มัน
ลองตามที่บอกครับ
ตรงตามที่บอกอะครับมันไม่มี
เนี่ยนะครับก็คือ ยางใหม่สี่เส้นเราทำให้ติดฟิล์มให้ใหม่เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายรายละเอียดต่างๆนะครับ เราก็ทำให้เรียบร้อย
ใช่
เดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวผมมาขอถ่ายรูปคู่กับพี่ธนยศพร้อมกันนะครับนะสวัสดีครับมาถึงแล้วครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวนี้เรามาที่จังอำเภอแม่สอดนะน้องเขาอยู่อุ้มผางนัดเจอกันที่นี่นั้นโน่นไปโน่นก็ร้อยกว่าโล
ร้อยกว่ากิโลครับเยอะไกล
อ่าผมก็คงไม่ไหวที่จริงอ่ะอยากจะให้น้องไปตาก
ครับ
นะครับ แต่ว่าน้องไม่สะดวกมา
เขาเอ่อเห็นเขาบอกว่าประมาณสี่ชั่วโมงไปจากนี้ไปถึงอุ้มผางใช่ไหม
ครับ
อ๋อประมาณนั้นเลยเหรอ
ใช่ระยะทางชันกว่านี้อีก
เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแล้วลองจะไปดูนะครับ
ครับ
แต่ว่าวันนี้
ครับถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าช่วยซื้อได้อีกครั้งก็อยากให้พี่ๆไปถึงที่ไปถึงที่บ้านผมนะครับ
ไป เอ ออยากไปเอาอีกสักครั้งหนึ่งเนาะในชีวิตเนาะจะไปอุ้มผางดู
ครับ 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 ครับผม
อ่าแล้วน้องชายก็ ซื้อรถวันนี้เอาไว้ใช้
ครับเอาไว้ใช้
นะครับเอาไว้ใช้งานนะครับ เพราะว่าเป็นหนุ่มโสดด้วย
ครับผม
อ่าเดี๋ยวมีรถแล้วก็จะมีแฟนแล้วทีเนี้ย
<laughs>
เจอรถเป็นยังไงสวยไหม
ครับ อืมสวยสวยครับชอบมากเลยครับ
สวยเนาะ จริงๆอะพี่ไม่อยากขายนะ
ครับอืม
จริงๆนะเพิ่งบอกว่าพี่จะไว้ใช้
ครับถ้า ครับ
เออน้องก็เห็นโทรมา
อืม
เออทำไมไม่ส่งผมอะไรเลยนี่เห็นนิพนธ์โทรหาพี่เนาะ
ครับ อืม
พี่ก็เออเอา ที่จริงอะอยากเอาไว้ใช้งานเพราะว่าคันนี้ขี่ดีมากขับดีแล้วรถมันรถมือเดียวด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่เคยมีอุบัติเหตุที่คว่ำรถอย่างเงี้ยพี่บอกเลยพี่ชอบสีนี้
ครับอืม
อืมชอบมากนะครับผมก็อยากเอาไว้ใช้แต่น้องก็ชอบเหมือนกัน
ครับ
ก็โทรทุกวันเออสองสามวันโทรเนาะอยากได้ใช่ไหมโฟวิน
ครับ ครับครับครับอยากครับอยากอยากได้ครับ
เอออยากได้มาดูมาดูมาดูรถ
ครับ
มาดูนะครับคันนี้โฟวินนะครับ
โฟวินเออ ล้อดู
อืม
ล้อยาง
อืม
พี่ยางใหม่ด้วยนะ
ครับผม
ใหม่สี่เส้นเลยนะ
นี่
อืม
อืมแล้วก
ฟิล์มให็ม่
ภาษี
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์อ่า
ภาษี
คิ้ว
ตรงนี้ก็ติดใหม่ฟิล์มติดใหม่ภายในเอาง่ายๆมันเกือบจะใหม่หมดแล้วเพราะว่าผมจะเอาไว้ใช้
ครับ
แต่น้องอยากได้นะครับก็ ถ้าไม่มีบุญวาสนากันเราก็คงไม่ได้รถไม่ได้ซื้อขายกันเนาะ
ครับครับ ครับ ครับถือว่า
นะครับ
เออ
เป็นราคาถูกมากเลยครับเออ
เออเนี่ย
ถ้าถ้าแถวบ้านเรานี่ราคา
สาม
ราคาเท่านี้ ไม่ได้ครับไม่มี
ไม่มี
ใครขายครับ
ใช่รถโฟมันหายากนะอันนี้น้องก็ได้ไป
ครับ
ก็ถือว่ายังไง
ครับ
ก็สวยด้วย
ปุ๊
ครับราคาแค่สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันครับโอ้
ปุ๊
อ่า
เออ
โหรถสวยขนาดนี้โอ้โห
แต่แถวอยู่บ้านเนี่ย
หายากเลย
ยาก
ครับ
พี่บอกเลยนะยาก
อืม
ราคานี้มีน้องแล้วมันเดิมเห็นไหมเนี่ยก็ไม่เคยทำสีเลยนะนี่บางๆเดิมๆเลยนะนี่
ครับ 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 ครับ
เนี่ยบางเดิมหมดหมดเลยคิดดูเห็นไหมไม่เคยทำสีรูปดู
อืม
นะครับรถคันนี้ไม่เคยเคลียร์สีนะครับก็
นี่ แต่ไม่ตำหนิเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยไม่ต้องซีเรียส
ครับครับ อืม
อันนี้ถ่ายถ่ายให้ลูกค้าดูแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร ในงานในไร่ในสวนนี่ไม่เป็นไร
โอ้ยมันก็จะไปอีกเลยเนาะมันก็จะเป็นรอย
เออเออ ไปมากกว่านี้อีก
เออเดี๋ยวต้องขับด้วย
นะวันนี้ก็อยู่ที่อำเภอแม่สอดนะครับเรามาส่งจริงถึงที่นะครับ
นะครับ
อ่า
เออแล้วเออ
มีแต่โฟวินเลยนะแถวเนี้ย
มาส่ง อ่า
ถิ่นโฟวิน
กินโฟวินเลยมีแต่โฟเลยนะครับนานๆพี่ได้มานะนี่
ดูนะครับด้านข้างข้างๆก็โฟวิน
แต่วันนี้นะ
ใจหายเหมือนกันไม่อยากไม่อยากขายเลย
ครับ
เออแต่ว่าน้องก็น้องเขาก็ตื้อตื้อตื้อตลอดก็เลยสงสารนะ
เอาละ เออครับ
ให้กันไป
ครับผม
แล้วก็เดินทางมานี่นะครับอยู่ไกลพี่ก็เลยขอค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมน้องก็บอกยินดีให้ครับพี่
ครับ
กลัวไม่
เออ
คือกลัวไม่หนึ่งไม่ได้รถสองก็เราก็ไม่
เออ ใช่ครับ
มิจฉาชีพมันเยอะเนาะ
ใช่ครับ
น้องเขาก็กลัวแต่ว่าตอนนี้ไปเจอพวกพี่ตรงๆเห็นหน้าเห็นตากันแล้ว
ครับครับ
ไม่คงมิจฉาชีพแน่นอน
ครับครับไม่ไม่ใช่แล้ว ถ้า
<laughs>
คุยทีหลังได้นี่ไว้
ไว้ใจได้เลย
ไว้ใจ
จะได้
โอ
ได้
นะครับ
เค
เชื่อใจได้ครับ
นี่นะครับ
พี่โอนโอนโอนเล่มทะเบียนให้เรียบร้อยแล้ว
ครับโอ้ให้เรียบร้อยครับ
นะครับ ไม่ต้องกลัวแล้ว
ครับไม่ต้องกลัวแล้ว
เอาไปใช้กันยาวๆเพื่อนมาด้วยกันขับรถเป็นอยู่
ครับขับรถไปครับ
โอเคเดี๋ยวน้องก็ได้รถแล้วก็จะได้ไปขับรถนะ
นะโอเคครับ
ครับ
โอเคยังไงก็ขอบคุณนะครับ
นะครับ
ครับ
ขอบ
ขอบคุณน้องชายมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณลูกค้าอำเภออุ้มผางนะครับจังหวัดตากนะครับ
ครับ ลาไปก่อน
นะฮะ
เอาปลาร้ามาให้กินอยู่ได้ตำส้มตำกินไหมอยู่นู่นอยู่บ้านเรากินส้มตำไหมหรือไม่ไม่ค่อยได้กิน
นี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับ Toyota Vigo คันนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับ คันนี้สวยจริงแท้แน่นอนครับกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็พี่วัฒนยศส่งจริงถึงที่ไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจองกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ
อ๋อที่มีปลาร้ามา